สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปตั้งแคมป์ที่เขาจุกนะคะ วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์ที่ฟาร์มสามหนุ่มนะคะ แต่วันนี้เราจะไปเส้นทางทางบ้านค่ายนะคะ คือเราจะไม่ได้ใช้ถนนเส้นทางหลักนะคะ เหตุผลที่เราใช้เส้นทางทางบ้านค่ายเพราะว่าเอ่อเส้นทางทางบ้านค่ายเนี่ยจะเป็นสองข้างทางเนี่ยจะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าเอ่อเส้นทางเนี่ยก็คือว่าเป็นถนนลาดยางทั้งเส้นนะคะ คือแบบว่าได้บรรยากาศดีมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ทางด้านเอ่อเส้นบ้านค่ายนะคะ ก็สามารถเดินทางทางบ้านค่ายได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเข้าตัวเมืองของระยองนะคะ ค่ะ อันนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าไปทางเอ่อเขาชะเมานะคะ อันนี้คือจะเลี้ยวเส้นเข้าไปในทางเขาชะเมาก็จะเป็นทางที่เราจะเข้าไปในฟาร์มสามมุกนะคะ โอ๊ยไม่ใช่ดิ ต้องเป็นเขาจุกฟาร์มสามหนุ่มค่ะ <laughs> โทษทีนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปนะคะ มันก็จะไปแบบประมาณเกือบสุดซอยอะค่ะ ก็คือเดินทางเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นพวกเอ่อสวนผลไม้ ทางเข้าก็จะเป็นพวกสวนผลไม้ สวนทุเรียนซะส่วนใหญ่นะคะค่ะ อันนี้เราก็จะเดินทางขับรถไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ถึงแม้ว่ารถของเพื่อนๆจะเป็นรถเก๋งนะคะ ก็สามารถเข้า สามารถเดินทางไปได้นะคะ เพราะว่าเส้นทางก็คือแบบดีโอเคเลยอะค่ะ ก็คือสามารถแบบเดินทางได้รถทุก ทุกรุ่นเลยอะค่ะ ก็คือสามารถเข้าได้หมดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็มาถึงที่ฟาร์มสามหนุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบเอ่อรถก็จอดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นสัมภาระข้างหลังรถก็คือแบบเยอะมาก เพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์ตั้งแคมป์เหมือนแบบคนอื่นเขา อันนี้จะเป็นทริปแรกของเรานะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่ เอ่อ คือตอนเราไปถึงอ่ะ คือเป็นช่วงห้าโมงละ คือแบบใกล้จะมืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็โชคดีมากที่ว่าเราได้ที่กางเต็นท์คือแบบติดริมน้ำเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบเพื่อนๆที่เขามาก่อนแล้วนะคะ เขาก็จะกางเต็นท์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะเริ่มกางเต็นท์นะคะ
One hour later.
ค่ะ อันนี้คือเรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็คือแบบว่าสัมภาระเราเยอะมาก เราก็จะมีเต็นท์มาสองเต็นท์นะคะ ก็คือเป็น เอ่อกางสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกของกินก็คือ <laughs> ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ ก็คือถ้าใครมาที่นี่นะคะ ก็คือเขาจะมีอาหารขาย มีหมูกระทะขายนะคะ แต่ว่าจะมีน้อย ไม่ ไม่ค่อยแบบเยอะมาก เราเลยต้องเตรียมสัมภาระแบบอาหารมาเองอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องโตมี่นะคะ <laughs> ที่จะไปกับเราทุกทริปอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ เราได้เตรียมบาร์บีคิวมานะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกเนื้อย่างอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอาหารตอนกลางคืน เป็นอาหารเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ อ่า หลังจากที่ผ่านตอนกลางคืนมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนเช้านะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนเช้าที่แบบประมาณสักช่วงประมาณสักหกโมงอะค่ะ อากาศก็คือกำลังดีเลยนะคะ อากาศตอนกลางคืนที่เรานอนพักก็ไม่ร้อนนะคะ ก็คือนอนนอนได้ ไม่ ไม่ถึงกับหนาวแล้วก็ไม่ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบอากาศตอนเช้าเลยนะคะ เป็นวิวภูเขาตอนเช้าๆ ก็คือโอเคอะค่ะ วิว วิวที่นี่ก็คือสวยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้ก็ <laughs> น้องชอบมากเลยค่ะ เดินสำรวจเลยค่ะ ที่นี่ยังนอกจากว่าจะมีจุดกางเต็นท์แล้วนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์ให้เราสามารถแบบเช่าเรือออกไปพายเล่น หรือว่า เอ่อ หรือว่าแบบจะลงไปเล่นน้ำก็ได้นะคะ ก็คือเขาจะมีเสื้อชูชีพให้เรา เอ่อ สามารถเช่าทางที่รีสอร์ทนะคะ ก็สามารถจะไปเล่นได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบแพที่สามารถเดินลงไปได้นะคะ ก็คือแต่ว่าต้องสวมเสื้อชูชีพทุกคนนะคะ เพราะว่าน้ำในอ่างค่อนข้างลึกนะคะ เพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ แนะนำว่าควรที่จะเช่าใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ สายๆ แล้วนะคะ ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงอะค่ะ ค่ะ สรุปเลยนะคะ ก็คือทริปนี้เราได้มาแบบเที่ยวแบบเก็บบรรยากาศใกล้บ้านนะคะ ในจังหวัดระยอง ถ้าเกิดว่าเอ่อเพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าสามารถแบบเอ่อแนะนำเราได้นะคะ เพราะว่านี้เป็นทริปแรกของเราที่เราลองทำเล่นๆกันดูนะคะ ก็คือมีอะไรก็สามารถแนะนำได้นะคะ แล้วทริปหน้าก็ลองดูนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ สวัสดีค่ะ